ใส่ ปลาจ่อมกุ้งจ่อมเด้อจ้ะ พี่วันเอามาผัดเด้อ ผัดผักบุ้งนี่ก็ ผัด มีคลิปลงให้ โขก โขก หอมมาก แซ่บค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้กินกับข้าวเด้อค่ะ อันผัดไข่ใส่ ปลาจ่อมกุ้งจ่อมเด้อจ้ะ พี่วันเอามาผัดเด้อค่ะ พี่วันบ่อยากกินดิบ แล้วก็มีผัดผักบุ้ง มาจ้า มาแซ่บๆ นำกัน ผัดผักบุ้งนี่ก็ ผัดผักบุ้งนี่ก็ ผัด มีคลิปลงให้วิธีผัดง่ายๆ เนาะจ้ะ ผักบุ้ง อ่ะ ตัวนี้ก่อน อยากกินเนาะ อันผัดแห้งๆ เด้อจ้ะ ผัดไข่ใส่ ปลาจ่อม กุ้งจ่อม รวมกันจ้ะ เนี่ย มีตัวกุ้งนำ กุ้งจ่อม มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกัน กินมือคือเก่า กินมือเลยจ้ะ โขก โขก กุ้งจ่อมเนี่ย พี่วันยำแล้วเด้ พี่วันก็เอามาผัดใส่เนาะ ยำแล้วก็ มันมีความรู้สึกว่า มันบ่แซ่บ ก็เลยมาผัดไข่ แซ่บเด้อจ้า ลองเฮ็ดเด้อจ้า หอมมาก แซ่บค่ะ ผัดผักบุ้ง มันสิออกส้มๆ เค็มๆ หอมข้าวคั่ว แซ่บแฮงเลยจ้ะ ผู้ใดบ่อยากกินดิบเฮ็ดได้เลย แม้แต่ปลาร้าสับผัดใส่ไข่ก็แซ่บเลยจ้ะ เอามาผัด ผักบุ้งก็แซ่บๆ กระทะฮ้อนๆ เนาะ ลงเลยค่ะ กินให้ดม แซ่บ ผักบุ้ง แซ่บแฮง ใส่พริกป่นลงไปจักหน่อย ผงนัว เดี๋ยวพี่วันสิลองผัดผักบุ้งให้ไปนำ ว่าใส่อิหยังแหน่ แซ่บ หน้านี้บักถั่วพูด้วยจ้ะ อ่อนๆ กินฮ้อนๆ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม พี่วันสิได้กินหลายมื้ออยู่เด้อ ขอบคุณด้วยค่ะ